สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบบนและก็หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่ผมไม่ลงนะครับเพราะว่า สูตรเก่าที่เคยลงก่อนหน้านี้นะครับ เข้ามาแต่ว่างวดที่แล้วไม่ลงเพราะว่ามันมีสูตรที่เหลือนะครับมันขัดกันนะครับ มันได้ตัวเลขที่สูตรเก่าได้เลข คู่นะครับสูตรใหม่ได้เลขคี่นะครับ งวดนี้ก็เลยรอดูก่อนนะครับว่าสูตรไหนจะเข้านะครับสูตรไหนจะหลุด ก็ผ่านไปงวดนี้ก็มีสองสูตรนะครับหลักสิบบนนะครับเลือกคู่คี่หลักสิบบนเดี๋ยวงวดนี้ลงให้ดู สองสูตรนะครับแต่ว่างวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับสองสูตรนี้สูตรเก่าที่เคยเข้าก็ไม่ลงเหมือนกันงวดที่แล้วเพราะว่ามันขัดกันนะครับ แล้วก็จะมีสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบบนสูตรที่หนึ่งนะครับ จากงวดที่ออกเก้าศูนย์หกนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสองนะครับเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์หกนะครับ หลักสิบนะครับคือเลขศูนย์นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ งวดที่สองนะครับบวกกันแล้วได้สิบห้านะครับเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้าหลักสิบนะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สิบสองนะครับเลขสองเป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับเลขคู่ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสามเป็นเลขคี่นะครับหลักสิบบน คือเลขเจ็ดนะครับออกสองเจ็ดสองนะครับ เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เก้านะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับหลักสิบบนคือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ ศูนย์บวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับเลขสี่เป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า หลักสิบบนคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับได้เลขเก้า กับรางวัลที่ออกสี่ห้าสามนะครับหลักสิบบนนะครับ เป็นเลขคี่นะครับ โทษทีนะครับ อันนี้นะครับ หกบวก สองบวกหนึ่งนะครับได้เก้านะครับออกห้าสามศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขสามเป็นเลขคี่นะครับวันนี้สี่ห้าสามนะครับหลักสิบเป็นเลขคี่ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขคู่นะครับเลขหกออกเจ็ดแปดสอง เป็นเลขคู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามนะครับ ได้เลขสามนะครับเป็นเลขคี่กับผลรางวัลที่ออกสี่เจ็ดแปดนะครับหลักสิบบนนะครับเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ งวดที่แล้วก็รอดูนะครับรอดูว่าจะไปต่อจะเข้าหรือไม่นะครับเพราะว่ามันขัดกันนะครับสูตรสามสูตรขัดกัน สองสูตรนี้ได้เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วได้เลขคี่เหมือนกันเรามาดูของงวดนี้ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สิบหก กยหกหกนะครับ หลัก สิบบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับสถิติยังไม่ผิดนะครับเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดติดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับของเลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับลงให้ดูสองสูตรไปเลยนะครับ จากงวดเดียวกันนะครับ เก้าศูนย์หกเหมือนกันสูตรนี้จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับงวดที่สามผิดงวดแรกนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับได้เลขสองเป็นเลขคู่ ออกศูนย์หกนะครับหลักสิบคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้เก้านะครับเป็นเลขคี่นะครับออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่กับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับ ผิดนะครับงวดนี้ มีผิดหนึ่งงวดนะครับสูตรนี้ งวดต่อมานะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับเลขเจ็ดกับผลรางวัลที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ในห้านะครับเลขห้าเป็นเลขคี่ กับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับหลักสิบนะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับเลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้านะครับหลักสิบบนคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่ สองบวกแปดเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ เลขสามนะครับหลักสิบเป็นเลขคี่ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ห้าสาม หลักสิบ บนนะครับคือเลขห้าเป็นเลขคี่ ศูนย์บวกศูนย์บวกแปดนะครับได้เลขแปดนะครับเลขแปดเป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับ เลขแปดนะครับเป็นเลขคู่นะครับหลักสิบบน ของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เลขสามเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก สี่เจ็ดแปดนะครับหลักสิบบนคือเลขคี่นะครับ สองสูตรนี้งวดที่แล้วได้เหมือนกันนะครับ ได้เลข คี่นะครับงวดที่แล้วเลขสามเหมือนกันนะครับงวดนี้ได้เลข คู่เหมือนกันนะครับ ของงวดนี้ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับสิบหกกย หกหกนะครับ หลัก สิบบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสองสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ ของงวดที่แล้วก็ได้เลขสามได้เลขคี่เหมือนกันงวดนี้ได้เลขคู่เหมือนกันนะครับก็เลยเอามา ฝากกันนะครับให้พิจารณาดู เหลือว่าสูตรมัน เดินต่อนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ สูตร เลือกคู่คี่หลักหน่วยก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับสูตรนี้แต่หลังจากที่ผิดก็เข้ามานะครับงวดแรกเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เลขห้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับหลักหน่วยนะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สี่นะครับเป็นเลขคู่นะครับสิบ ห้า ยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ออกเก้าศูนย์หกนะครับหลักหน่วยเป็นเลขคู่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสามเลขสามเป็นเลขคี่นะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับผลรางวัลที่ออกหลักหน่วยคือเลขเก้าเป็นเลขคี่ งวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับเลขคู่นะครับเลขสี่กับผลรางวัลที่ออกสอง เจ็ดสองนะครับหลักหน่วยคือเลขสองเป็นเลขคู่นะครับ ศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหกนะครับเลขหกเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับหลักหน่วยคือเลขสองเป็นเลขคู่นะครับ สามบวกสองบวกศูนย์ได้ห้านะครับเลขห้าเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า หลักหน่วยบนนะครับคือเลขห้านะครับเป็นเลขคี่ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออกห้า สาม ศูนย์ หลักหน่วยบนนะครับคือเลขศูนย์เป็นเลขคู่ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกสี่ ห้า สามนะครับหลักหน่วยบนคือเลขสามนะครับเป็นเลขคี่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เลขสองเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกเจ็ด แปด สองนะครับหลักหน่วยบนคือเลขสองนะครับเป็นเลขคู่ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกนะครับได้เลขหกเลขหกเป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออก สี่ เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลขแปดนะครับเป็นเลขคู่ หลังจากที่ผิดก็เข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ สิบ หก กยนะครับ หก หก หลัก หน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลอง วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับสถิติที่ผ่านมา งวดที่แล้วเข้ามานะครับแต่ไม่ลงนะครับผมไม่ลงงวดที่แล้วรอดูนะครับ สูตรมันขัดกันงวดนี้สูตรในเข้าเราก็เอามาพิจารณาต่อนะครับเป็นแนวทาง ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบล่างนะครับเลขเก้านะครับตัวแรกนะครับแล้วก็ หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขหกกับเลขเก้านะครับหก เก้า สองนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้ว คิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ถ้าสูตรมันเดินต่อก็เป็นแนวทางนะครับไปเป็นตัวเลือกตัวตัดตัวคัดนะครับก็ จะได้เหลือน้อยตัวลงไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ